สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยลาวพัฒนาครับผม วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดนะครับผม งวดที่แล้วนะครับผม งวดที่แล้วสามตัวบนหกหนึ่งสี่ สองตัวล่างสี่หก สี่หกเนาะ เข้าอยู่ แต่ว่าเป็นตัวกันนะ นะกว่าจะเข้าได้นะครับผม ก็ก็ก็ฟันถูกอยู่นะฟันหกนะจอหกสี่นะ เป็นตัวกัน เนาะเป็นตัวกัน เข้าสามตัวด้วยนะครับผมสามตัว นะสามตัวนี่คือสามตัวตรงนะไม่ต้องกลับเลย หกหนึ่งสี่นะ ตรงๆเลย สามตัวนะครับนานๆก็จะเข้านะครับผมผมไม่ได้เข้าบ่อยนะ นานๆก็จะเข้าทีหนึ่งอ่ะก็ มาตามกันต่อครับผม วันนี้ครับผม วันนี้ ก็ นี่แหละทุกคนห้ากับหกตัวเดิมนี่แหละ นะห้ากับหกตัวเดิมนะ ก็จะมีห้าสอง ห้าสองห้าสาม ห้าหนึ่ง หกสอง หกสามหกหนึ่ง ตัวกันนะครับผมห้าเก้า หกเก้า ห้าเจ็ดครับผมแล้วก็ห้าศูนย์ ตัวฟันนะครับเป็นตัวนี้ห้า ห้าหนึ่งครับผม ห้าหนึ่งห้าสาม ห้าสองแล้วก็หกหนึ่ง เน้นที่ห้าเนาะ ห้าหนึ่งห้าสามห้าสองหกหนึ่งนะครับผม สำหรับลาวพัฒนาเลขสองตัวครับผม จบไปแล้วเนาะต่อไปเรามาดูเลขสามตัว สามตัวนี้จะเข้าอีกไหมเนี่ย สามตัวนะครับก็จะมี ห้าสองสาม ห้าสองหนึ่ง ห้า สองเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสามหนึ่ง ห้าสามเก้าแล้วก็ห้าหนึ่งเก้า เน้นที่เลขห้านะครับผม ขอให้มีห้ามาเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ